หลายพื้นที่ในจังหวัดภาคอีสานนะคะก็ได้มีการจัดพิธีวางพวงมาลาและถวายราชสดุดีเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าค่ะ นายชยุทธวงศ์วณิชรองผู้ว่าราชการจังหวัดสกลนครประธานพิธีวางพวงมาลาถวายราชสดุดีและถวายบังคมหน้าพระราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่หอประชุมโรงเรียนสกลราชวิทยานุกูลอำเภอเมืองสกลนครจังหวัดสกลนครซึ่งสำนักงานลูกเสือจังหวัดสกลนครกำหนดจัดขึ้นโดยมีส่วนราชการสถานศึกษาสโมสรลูกเสือลูกเสือเนตรนารีและผู้บังคับบัญชาลูกเสือเข้าร่วมพิธีค่ะ
ค่ะทั้งนี้พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวพระมหากษัตริย์ผู้ทรงคุณธรรมอันประเสริฐยิ่งของปวงชนชาวไทยทรงได้บำเพ็ญพระราชกรณียกิจเพื่อประสบนิกรและประเทศชาตินานับประการอาทิด้านการศึกษาทรงพระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยและทรงเริ่มปรับปรุงการศึกษาของชาติตั้งแต่ระดับชั้นประถมศึกษาจนถึงระดับอุดมศึกษาพร้อมทั้งโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ตาพระราชบัญญัติประถมศึกษาปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสี่ ขึ้นอันเป็นพื้นฐานในการจัดการศึกษาตราบเท่าทุกวันนี้ค่ะ
ที่โรงเรียนสารคามพิทยาคมอำเภอเมืองจังหวัดมหาสารคามค่ะนายวิวัฒน์อินไทยวงศ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดมหาสารคามก็ได้เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาและถวายพระราชสดุดีเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าซึ่งเป็นวันคล้ายวันสวรรคตของพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาวชิราวุธมหาพระมงกุฎเจ้าขออภัยค่ะพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวและพระผู้พระราชทานกำเนิดลูกเสือไทยโดยมีผู้บังคับบัญชาลูกเสือลูกเสือเนตรนาลีที่มาร่วมประกอบพิธีถวายพวงมาลาและถวายราชสดุดีกว่า ห้าร้อย คนค่ะ ส่วนที่สนามโรงเรียนอนุบาลหนองคายอำเภอเมืองหนองคายจังหวัดหนองคายนายณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคายเป็นประธานในพิธีถวายราชสดุดีเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้าประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่สำนักงานลูกเสือจังหวัดหนองคายจัดให้มีขึ้นในการจัดพิธีถวายราชสักการะในครั้งนี้นะคะก็เพื่อเป็นการน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ผู้ทรงพระราชทานกำเนิดลูกเสือไทย โดยมีกองลูกเสือเนตรนารีจากสถานศึกษาต่างๆ เข้าร่วมประกอบพิธีถวายราชสดุดีอย่างพร้อมเพรียงค่ะ
ค่ะและที่หอประชุมประจักษ์ศิลปาคมศาลากลางจังหวัดหนองคาย นายณัฐวัฒน์วิริยานภาภรณ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีวางพวงมาลาถวายราชสักการะเนื่องในวันสมเด็จพระมหาธีรราชเจ้า เพื่อน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โดยพิธีเริ่มจากรองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย ประธานในพิธี และผู้ร่วมพิธี ถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว ประธานในพิธีวางพวงมาลา กล่าวน้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ จากนั้นประธานในพิธีค่ะนำผู้ร่วมพิธีถวายความเคารพเบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์ พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว พร้อมกันเป็นอันเสร็จพิธีค่ะ